จากกรณีที่ชายคนหนึ่งนะคะอยู่ในอาการเมาแล้วก็พกปืนเพื่อที่จะไปเคลียร์คดีรถซาเล้งชนท้ายปิกอัพกับพ่อค้าเป็ดย่างหน้าห้างดังเมืองอุดรค่ะแล้วก็มีการให้ข่าวว่าเป็นเจ้าหน้าที่พัสดีเรือนจำกลางอุดรธานีนั้นนะคะเรื่องนี้ค่ะนายภัทรพงษ์หมวกสกุลผู้บัญชาการเรือนจำกลางอุดรธานีก็ได้ออกมาชี้แจงค่ะว่าชายที่ปรากฏอยู่ในคลิปนั้นนะคะเคยเป็นเจ้าหน้าที่เรือนจำทำงานที่จังหวัดยะลาก่อนที่จะย้ายมาที่เรือนจำกลางอุดรธานีเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้วค่ะในตำแหน่งของผู้คุมในเรือนจำไม่ได้เป็นพัสดีตามที่กล่าวอ้างแต่อย่างใด ปัจจุบันนะคะก็ได้ขอย้ายโอนไปเป็นช่างไฟฟ้าปฏิบัติการสังกัดเทศบาลนครอุดรธานีค่ะส่วนกรณีที่มีการกล่าวอ้างเกี่ยวกับเรือนจำหากเป็นเจ้าหน้าที่ของทางเรือนจำจริงก็ถือว่าสร้างความเสียหายให้กับองค์กรเป็นอย่างมากค่ะ ในส่วนของเรือนจำกลางอุดรธานีค่ะขอเรียนว่าทางผู้บังคับบัญชาได้กำชับตลอดเวลาอย่าไปทำในเรื่องที่ไม่ถูกต้องจะมีการประชุมเจ้าหน้าที่ในตอนเช้าของทุกวันเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนเพราะปัจจุบันสื่อโซเชียลมีเยอะข้าราชการต้องยึดถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเมื่อข่าวออกมาแบบนี้นะคะก็ได้นำเรียนผู้บังคับบัญชาเพื่อขอชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะและขอยืนยันว่าผู้ก่อเหตุไม่ใช่พัสดีแต่เป็นอดีตผู้คุมเรือนจำและเมื่อย้ายสังกัดก็ถือว่าไม่เกี่ยวข้องกับทางเรือนจำแต่อย่างใดค่ะ ล่าสุดนะคะผู้สื่อข่าวสามารถติดต่อนายสมชายผู้ก่อเหตุได้แล้วค่ะ ซึ่งเจ้าตัวนะคะก็อยากจะชี้แจงในเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ยังไม่สะดวกให้ข้อมูลค่ะโดยแจ้งว่าตอนนี้นั้นป่วยอยู่พร้อมเมื่อไหร่นะคะจะออกมาให้ข้อมูลกับนักข่าวอีกครั้งค่ะ
ไม่เฉพาะผมนะครับไม่เฉพาะเรือนจำนะครับแต่ว่าเรือนจำก็อาจจะเป็นจุดที่อาจจะ พี่น้องประชาชนอาจจะให้ความสนใจครับ ก็ขอให้ลงข้อมูลหาข้อมูลก่อนนะครับให้มันถูกต้องหน่อยนะครับให้มันถูกต้องชัดเจน ให้ดีนะครับก่อนที่จะลงนะครับเพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ยมันจะ เกิดความคลาดเคลื่อนหรือเกิดความ เสียหายขึ้นได้นะครับก็ขอให้รัดกุมนิดหนึ่งครับครับ ครับก็ในส่วนของสื่อก็ต้องก็ไม่ได้มีอะไรนะครับไม่ได้มีอะไรผมก็ปกติก็กับสื่อก็